โอเคอ่ะเริ่มเลยอ่ะผมมาพอมาพบเสี่ยโองจากร่องน้ำขุ่นตระการพืชผลอุบลราชธานีซึ่งเป็นอ่าผู้หนึ่งที่อยู่ในเหตุการณ์
ครับผม ครับผม
ที่ในห้อยตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองแกเพิ่นอ่าถือว่าโกงซะเนาะ
ครับผมเกิดเรื่องโกงกัน
เพิ่นมา โกงมาเกิดเรื่องเรื่องโกงกัน ซึ่งอ่าเสี่ยโองเพิ่นอยู่ในเหตุการณ์อยากให้เพิ่นเว้าให้ฟังเพราะว่าที่นั่นผมบ่ได้มาตลาด
ครับ
อยากให้เพิ่นเว้าเหตุการณ์ให้ฟังแล้วก็เตือนกับในห้อยน้ำเตือนกับผู้ขายงัวขายควายน้ำเอ้าเชิญเลยครับห้อยโอง
ครับผม ครับผม ครับผมก็สวัสดี ทุกผู้ทุกคนนะครับสำหรับนายฮ้อยนะครับเนาะ เพราะว่าในตลาดอยู่หนองแกนี่นะครับเนาะคือตลาดของพ่อแหล่ มาตรฐานนะครับเนาะเรื่องนัดก้อนก็เกิดขึ้นแล้ว คือเวียดของพ่อเป้ ที่บอกก็คนผู้เดียวนะครับโจรผู้เดียวนะครับ ที่มาหลอกลวง
อืมครับผม
ขายควาย
ครับ
ขายงัว
เออ
แล้วไปเปลี่ยนตัวงัว
โอ้
ในคอกนะครับ ในคอก
เออเออ
เปลี่ยนเป็นตัวงัวงัวจากที่ขายอยู่สามหมื่น
โอ้
มาเอางัวตัวละหมื่นสองมาเปลี่ยน
โอ้
นะครับเนาะก็พลาดไปแล้ว
ครับอืมอืม เออเออ
จ่ายไปแล้ว
เออ
เกิดจากหน้าที่สองเข้ามาเจออีกคือเวียดของคิม
เออ เออ โอ้
คิมนี่ก็เป็นน้องชายนะครับเนาะ
โอเคครับผม
ที่จ่ายให้เวียดนะครับ
เออเออเออ
ของลูกชายของแม่แต้ม
เออเออ
แม่แปมนะครับลูกชายของแม่แปมเพิ่นที่มาจ่ายเงินให้เวียดอยู่ในตลาดของเพิ่นเป็นเวียดของเพิ่นเกิดเรื่องขึ้นอีกครับ
ครับ เออ เออ ครับครับผมครับ
ผม
เออ
ขายงัวราคาหมื่นเก้าพันแปด
เออหมื่นเก้าพันแปด
เอางัวตัวละหมื่นหมื่นสองมาเปลี่ยนอีกคือเขา
เอางวดหน่อยมาเปลี่ยนอีกอ๋อครับผม
ครับเปลี่ยนอัน มีมันมีแนวติดหูพร้อมนะครับติดเข้าแนวคลิป
เออเออมีคลิปมีคลิปมีเอ่อ
ไม่คลิปพร้อมนะครับ
สัญลักษณ์บอก
สัญลักษณ์บอกว่าเบอร์นั้นเบอร์นี้
เออก็ไปเปลี่ยน
เปลี่ยนใหม่เอาตัวงัวออ้กมาไว้ในอยู่คอกนี่นะครับ
โอ ของงัวหน่อย เออนี่ข้อนี่ข้อนานี่เลยพี่น้องเนาะเออเออ
คอกของที่ โต้ง นายโต้งนะครับรับพี่สอ
เฮาเฮาก็อยู่นี่เลยโอ้
ครับผมกับรถผมก็อยู่นี่แหละครับรถผมก็อยู่นี่
โอเคเออเออ
แล้วมันเกิดมาโต้งจงตรงจำจุดได้
ครับผม เออเออเออ
ว่าแล้วเบิ้งเบิ้งในใบนั่นหมื่นเก้าพันแปด
เออมาเบิ่งตัวงัวบาดนี่
มาเบิ้งตัวงัวงัวมันแค่ตัวหมื่นสอง
มันบ่เหมาะ โอ
โต้งเล้ยเอะใจว่าเจ้าก่อน
เออ เออ
ที่พลาดไปสามหมื่น
เออเออเออ
พลาดไปก่อนก็ได้จับจุดได้
เออ เออเออเออ
ก็ได้จับ
เออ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 
โจรได้นะครับเนาะอยากฝากถึงนายฮ้อยนะครับเนาะให้ระวังนำการซื้อการขาย
ครับ เออ อ่า
อยู่ตลาดหนองแคของเฮานี่คือตลาดมาตรฐาน
เออ ครับผม
ของพ่อแหล่เพิ่น
ครับ
ซื้อขายกันให้มันคง
ครับผม
นะครับอย่าตัวอย่าต้มกันนะครับเนาะ
ครับครับผม
ผมมายืนตลาดอยู่ตลาดนี้ก็ประมาณ ง่ายๆสิบกว่าปีแล้วครับ
เนาะสิบกว่าปีขึ้นเออครับผมแต่แต่ผมถ่ายทำมาก็หลายปีแต่ว่าก่อนหน้านั้นก็เห็นฮ้อยโอ่งอยู่ตลอดอยู่ในคลิป
สิบกว่าปีแล้วครับมายืนอยู่ตลาดตัวนี้ได้ ครับผม สิบกว่าปีแล้ว ครับผมผมมายืนตลาดคุณทุกวันเสาร์ผมจะไปได้เข้าตลาด
โอเคครับผม
ห้วยฝายของผมนะครับเนาะตลาด
เออขนาดใกล้ๆเนาะ
ครับตลาดอยู่บ้านตลาดห้วยฝาย
โอเค ครับผม กลับมาเลยเฮ็ดเฮา
ครับผมมายืนอยู่ตลาดละเอียดก็คือจะ
ครับเพราะฉะนั้นเห็นเหตุการณ์แล้วก็บ่สำบายใจเนาะ
เห็นเหตุการณ์จากกันครับครับจากกันกับเจ้าของตลาดเพิ่น
อืม ครับผม
อยู่แล้วมันอยู่คงที่เพิ่นก็คือพอ
เออ ครับผมอืม
นับถือสัมพอ
ครับผม
เพิ่นก็นับถือผมเป็นลูกคือกัน
เออเออ
นะครับอยู่ในตลาดดูแลซอยกัน
ครับผมครับ
อย่าให้เกิดเรื่องกันเล่ากันนั่งเสียนะครับเนาะ
ครับผมอืมอืมอืม
ก็เบิ่งแล้ว เมื่อนั้นก็ขออภัยพี่น้องนำแน่มันอดใจบ่ได้
โอ้ยผู้ลังคนว่านกขึ้นหน่อยแถววันจะเด้ผู้ลังคนว่า
ครับอดใจบ่ได้อีนี้อดใจบ่ได้อีนี้พอว่าเบิ่งแล้วแกบ่อยากยอมรับเลยเด้แกบ่ยอมรับก็เลยว่าเออ
เออ เออ เออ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 
ก็ เวียดคิม
ครับ
นะครับที่เป็นน้องไส้
เออเออ
ก็หักนับถือแก
ครับ
แกใจให้เวียดผู้นี้เวียดสิมาต้ม
อืม ครับผมครับ เออเออเออครับผมอืมอืม
แกอีก นะครับ แต่ว่าในจุดตัวนี้เฮาให้เบิ่ง ผู้เจ้าของ ตลาดเพิ่นก็
เออเออ
เป็นความมาตรฐานของเพิ่น
ครับครับ
เจ้าของคอกก็เบิ่งน้ำพร้อมเบิ่งไปกับตัวงัวใส่กันนะครับให้เบิ่งนะครับเด้อ
ครับผม ครับ อ่าให้เบิ่งเนาะ ให้เบิ่งให้ระมัดระวัง
ฝากถึงมาระวังพ่อค้าน้ำกันนะครับ อยู่น้ำกัน
ครับอืมอืม
ให้มาระวัง
ครับผม
นะครับ แต่ว่า
ซื่อสัตย์ใส่กันเนาะมันจังสิไปได้โดนโอเคครับผม
ซื่อสัตย์ใส่กันนะครับการซื้อการขาย นะครับในตลาดของเฮา
ครับ
บางครั้งยังคนนึงก็ แต่เริ่มมาที่แรกตัวกันมีการตัวกันเนี่ย
อืมอืม เออเออเออ
ย่อหมาหนูยังมาขาย
โอ้ครับผม
ที่ มาตรฐานคือพ่อค้าพออยู่ในเด็กคงที่คือผม
เออ เออเออ เออเออ
ผมอยู่ในตลาดตัวนี้คือเอาความ
หมายถึงว่าถ้าบ่เฮ็ดเฮ็ดจังซั่นแล้วอยู่บ่ได้โดน
อยู่บ่ได้โดนครับบ่ได้โยนผมก็เอาตรงสินเลยนะครับบอกว่าเออหางดอกก็บอกลูกค้าว่าหางดอก
อืมอยู่บ่ได้โดน เออครับผมอืม อืม เออ
ดอกก็คือดอก
เออเออมีตำหนิหยังบอกเขาคันเขาพอใจจังซื้อ
เออคนสิพอใจ ซื้อ ครับพอใจจึงซื้อว่าราคาไหนราคานี้นะครับเนาะ
โอเคครับผม ครับผมครับ
ฝากกับพ่อค้ากัน
อืม
ให้คิดน้ำแน่
ครับผม
เขามาขายค่ะเบิ่งคนน้ำแน่
ครับผม
หน้าแปลกๆเข้ากับเบิ่งน้ำ
เออดูแลซอยกัน
นะครับเนาะดูแลช่วยกันในตลาดเพราะตลาดน้องแกของพ่อแดนี่มัน
โอเคครับผม อืม
อยู่ในมาตรฐานคือความมาตรฐานนะครับเนาะ
ครับผม ครับผมครับ
ฝากถึงพ่อค้าทุกผู้ทุกคนดูแลช่วยกันนะครับ ผมครับ
โอเคครับผมอ้าวขอบคุณหอยโองเสียโอง
ผมครับ ครับผม
จากร่องน้ำคุณตะการพืชผลปิยวัฒน์ฟาร์มเพิ่นพี่น้อง
ครับ ครับผม
ผู้ใดสนใจอยากได้งัวได้ควายน้ำเพิ่นควายเพิ่นนี่มาตรฐานทุกตัวพี่น้องคอกดังจากร่องน้ำขุ่น
ครับ
อ่าเสียแหกเสียโองเพิ่น เปิดให้โทรไปต่อรองแล้วก็เบิ่งคลิปนำคันอยากซื้อตัวใดอยากขายตัวใดเนาะคันอยากขายควายก็โทรมาเบอร์นี้ได้เพิ่นสิไปเบิ่งอยู่คอกอยู่ฟาร์มให้ราคายุติธรรมถ้าอยากได้ควายไปเลี้ยงก็โทรมาเบอร์นี้ได้เนาะขออนุญาตเบอร์โทรสุดท้ายครับผม
ครับผม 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 เบอร์โทรผมนะครับเนาะศูนย์เก้าสาม ศูนย์เจ็ดห้า สามสามแปดศูนย์ครับ
โอเคครับผม
ห้อยโองตะการครับผม
ครับผมช่วงสุดท้ายก็ขอบคุณเสี่ยโองหลายๆที่ให้ข้อคิดจากอ่าให้ข้อคิด
ครับผม
ทั้งผู้ มาซื้อมาขาย
ครับ
งัวควายอยู่ตลาดนัดโคกระบือบ้านน้องแกเฮาเนาะขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสวัสดีครับ
ครับผม ครับผม
ครับผมขอบคุณหลายๆครับผมมันหมานเด้อเสี่ยโองเด้อหมานแน่วะล่ะ
แปดเก้าตัวอยู่ครับมันเนี่ย
<laughs> โอเคขอบคุณหลายๆครับผม
อะ
ไป
ได้จักบาทเนี่ย ไอ้เที่ยงแล้ว
<laughs> มันหมานเด้อ